ผู้ที่รักษาศีลได้ดีเนี่ยนะรักษาวาจาได้ดีรักษากายสมาจารรักษาวจีสมาจารย่อมได้ลักษณะพิเศษเนี่ยนะคือคนมีศีลเนี่ยนะโดยทั่วๆไปก็ พิเศษกว่าคนทุศีลอยู่แล้วละตัดความเศร้าหมองออกไปเนี่ยนะตัดความเดือดร้อนตัดความลำบากออกไป เพราะใช้คำพูดไม่ส่อเสียด ไม่ส่อเสียดเนี่ยนะจึงมีร่างกายไม่แตกแยกใครที่แสดงว่ากายแตกแยกกายขาดพิการเป็นต้นเนี่ยเป็นผลของความส่อเสียดพันถ้าไม่ส่อเสียดบริวารก็ไม่แตกแยกบริวารก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่งั้นก็โอ้ไม่ใช่ว่าแตกกระซ่านซ่านเซนไปทั่วสารพัดเรียกว่าแตกกระจายไปทุกทิศไม่ใช่แบบนั้นเป็นผู้ที่มีบริวารไม่แตกแยก แม้เรียกว่าถูกยุยงถูกส่อเสียดก็ไม่แตกแยกเนี่ยนะเรียกว่าสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกัน ขณะเดียวกันมีเสียงไม่แตกแยกในพระสัทธรรม คือหมายความว่าไม่ใช่มีความเห็นที่แตกแยกจากคำสอนนี่ก็ผลจากการไม่ส่อเสียดเมื่อรักษาวาจาสัมมาวาจาคือไม่ส่อเสียดดีทำให้ตัวเองเนี่ยมีใจไม่แตกจากพระสัทธรรม นะไม่งั้นเนี่ยถ้าผลของการส่อเสียดมันให้ผลเนี่ยทำให้ใจเนี่ยนะ มันนึกขึ้นมาว่าหรือว่าพระพุทธเจ้าท่านหลอกเราเนี่ยนะบางคนเนี่ยขนาดนั้นมีใจแตกจากพระสัทธรรมจนได้เนี่ยนะ แล้วก็ผู้ที่รักษาวาจาไม่ส่อเสียด มิตรก็มีมั่นคงมีเพื่อนก็เรียกว่ามีเพื่อนแท้มีแต่เพื่อนสำนวนใช้คำว่าเพื่อนยากเนี่ยหมายความว่าเป็นเพื่อนที่ไม่มีความกินแหนงแคลงใจกันคบกันได้อย่างยั่งยืน และเป็นที่รักของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดุจสั่งสมกันไว้ในระหว่างภพคือหมายความว่าเห็นใครก็เหมือนกับว่าบุพเพสันนิวาสใครเห็นปั๊บชอบเลยเหมือนกับว่ามันเคยเกี่ยวข้องมีความผูกพันกันมาเป็นต้นในอดีตเรียกว่าอย่าว่าอดีตธรรมดาเลยอดีตชาติเป็นต้นถามว่าเพราะอะไรเพราะผลจากการไม่ส่อเสียดเนี่ยนะแต่ถ้าส่อเสียดมันให้ผลนะ มันพร้อมที่จะแตกเนี่ยนะมันพร้อมที่จะร้าวนะเคยเห็นปูนมันร้าวไหมพร้อมที่จะร้าวพร้อมที่จะรานเหมือนกับแก้วมันร้าวมันฉานในที่สุดก็แบบอะไรนะเหมือนตึกอะมันแยกออกเป็นสองส่วนเลยฉันใดนั่นเป็นผลของการส่อเสียดมีพรรคมีพวกมีบริวารโอ้ยมีแต่ปัญหามีครอบครัวก็พร้อมที่จะแตกเกือบจะแตกพร้อมที่จะแตกอยู่ตลอดเวลานี่เป็นผลของส่อเสียดเนี่ยนะส่อเสียดก็คือยุแยงตะแคงรั่วให้คนนี้ทะเลาะกับคนนั้นทีคือเขาก็อยู่กันดีๆพอเราพูดปั๊บเนี่ยนะเขาเริ่มมีปัญหาแล้วเขามีปัญหาคาใจทันทีเลยนะนั่นเป็นผลของมิจฉาวาจาเนี่ยนะงั้นถ้าใครใช้วาจาประเภทนั้นอย่างบางคนนะเขาก็สมัครสมานกันดีอ่ะพอเราพูดสามคำแค่นั้นแหละเอ๊ะเขาเริ่มกินใจกันแล้วเนี่ยนะถ้าอย่างงี้เกิดชาติใดปางใดก็ไม่ต้องคบหาสมาคมกับใครหรอกแตกหมดเนี่ยนะ ต่อไปถ้าไม่พูดคำหยาบล่ะ ใช้คำเป็นที่รักเนี่ยนะ พันผลของการไม่พูดคำหยาบจึงเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของสัตว์ทั้งหลายมีปกติอยู่สบายเนี่ยนะไม่ต้องมาเรียกว่าไม่ต้องมาเจ็บกายเจ็บใจ จะได้รับแต่คำพูดที่ไพเราะขณะเดียวกันเสียงของตัวเองก็จะเป็นเสียงที่เพราะเป็นเสียงที่น่ายกย่อง อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยนะพระองค์ประกอบด้วยเสียงที่ประกอบไปด้วยองค์8ก็เพราะพูดถ้อยคำอันเป็นที่รักเนี่ยนะก็คือไม่พูดคำหยาบพูดถ้อยคำอันเป็นที่รักเรียกว่าคนพูดก็สบายใจคนฟังก็สบายใจ ไม่พูดเพ้อเจ้อจึงเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจเป็นที่เคารพน่ายกย่องของสัตว์ทั้งหลาย อย่างคนเนี่ยพูดเพ้อเจ้อบ่อยๆเนี่ยจริงปนเท็จเท็จปนจริงเรื่องไม่มีประโยชน์ถามว่าใครมันจะเคารพมั่งไง เดี๋ยวก็พูดพล่ามพูดมากเขาบอกว่าไปที่ไหนเนี่ยนะเขาจะสมมติว่าถ้าเดินทางเป็นหมู่นะในนั้นน่ะมันมีใคร เพ้อเจ้อมากถ้าเพ้อเจ้อเนี่ยเขาเริ่มไอคนนี้ขี้บ่นไหมเขาจะเริ่มคิดแล้วใช่ไหมคือบางคนพวกกลุ่มขี้บ่นพวกเรื่องมากเนี่ยพวกนี้เขาเรียกว่าเพ้อเจ้อเนี่ยนะพวกเรื่องมากเรื่องนิดๆหน่อยๆก็กลายเป็นปัญหาหมดบางคนนี่ไม่รู้ทำกรรมอะไรมานะไอ้เรื่องเล็กเรื่องน้อยมันเป็นปัญหาไปหมดทุกเรื่อง เข็มตกอันเดียวก็มีปัญหา อะไรจะขนาดนั้นก็ไม่รู้นะเขามาเนี่ยเกิดมาไม่รู้ทำกรรมอะไรมาเจอทุกคนทุกกลุ่มทุกประเภท ไอ้เรื่องง่ายมันยากไปหมดเลยนะไอ้คนอื่นก็ไม่เห็นว่ามันยากเย็นอะไรมันก็แป๊บเดียวมันก็ไอ้เรื่องเจ้านี้เข้าไปเกี่ยวข้องเมื่อไหร่มันยากไปทุกเรื่องมันมีปัญหาไปทุกเรื่องบอกโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นนะสรุปเลยก็เลยไม่มีใครชอบเลยเป็นที่น่ารังเกียจไม่เป็นที่ยินดีของสัตว์ทั้งหลายคนเนี้ยพูดมากแต่คนฟังน้อย ไม่ค่อยมีใครชอบฟังก็เพราะว่าผลของเพ้อเจ้อเนี่ยนะเพ้อเจ้อเนี่ยนะยิ่งพูดมากก็เหมือนกับว่า ก็เหมือนกับเสียงร้องไห้นะเสียงร้องไห้ถามว่าใครอยากฟังมั่งมีใครสนใจอยากฟังหรอกเพ้อเจ้อมันก็เป็นเช่นนั้นแหละ แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีศักดิ์ศรีเรียกว่าไม่มีอานุภาพเนี่ยนะ พัน ผู้ที่พูดไม่เพ้อเจ้อนั้นจึงเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจเป็นที่เคารพเป็นที่ยกย่องของสัตว์ทั้งหลายมีถ้อยคำที่เชื่อถือได้คำพูดก็พูดแต่พอประมาณมีศักดิ์ศรีแล้วก็เป็นผู้ที่มีอานุภาพมากมีอำนาจมาก ฉลาดในการแก้ปัญหาด้วยปฏิภาณอย่างฉับพลันเรียกว่ามองอะไรก็มองทะลุปรุโปร่งจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาก็แก้ปัญหาไม่ยากมีความสามารถในการแก้ปัญหาของสัตว์ทั้งหลาย มันเรียกว่าแก้ปัญหาในหลายภาษาหลายเรื่องโดยใช้คำเดียวเขาว่างั้นหรือก็เป็นคนที่มีความสามารถพูดได้ในหลายภาษาด้วยอย่างเช่นพุทธภูมิผู้ที่เป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี่มีความพิเศษอย่างหนึ่งว่าพูดปั๊บพุทธพจน์ที่เปล่งออกมาปั๊บเนี่ยทุกคนจะฟังเป็นภาษาตัวเองหมด แล้วฟังเป็นภาษาที่ตัวเองถนัดที่สุดเข้าใจง่ายที่สุดเนี่ยนะ พันพระองค์เนี่ยเป็นบุญของพระองค์ที่พระองค์เนี่ยรักษาสัมมาวาจาเว้นจากคำเท็จคำหยาบคำส่อเสียดพูดเป็นอรรถพูดเป็นธรรมพูด สัมมาวาจาเนี่ยนะพันเขาจะมีอันหนึ่ง คือการกล่าวธรรมเนี่ยนะผลของการกล่าวธรรมพันสัมมาวาจาที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือการกล่าวธรรมอย่างพวกเราทั้งหลายถ้าจะกล่าวสัมมาวาจาทำยังไงการสาธยายพระธรรมที่เราเรียกว่าสวดมนต์ก็คือการสรรเสริญพระรัตนตรัยการอ่อนน้อมพระรัตนตรัยนี่แหละเป็นการเจริญสัมมาวาจาด้วยเป็นการกล่าววาจาสุภาษิตด้วยเป็นเหตุให้มีกลิ่นปากหอมเป็นต้นด้วยเนี่ยนะ แล้วก็วาจาเหล่านี้ก็ช่วยปกปักรักษาไม่ให้ตกไปสู่อบายทุกขติวินิบาต นี่ต่อไปถ้าอนัพิชาไม่โลภหรือมุ่งกำจัดความโลภ จึงมีลาภตามที่ตัวเองต้องการนะต้องการอะไรก็ได้อย่างที่ตัวเองต้องการแปลนะคนนะยิ่งโลภยิ่งไม่มี นักขอทั้งหลายยิ่งขอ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 เที่ยวขอไปด่าไปหมดเลยนะดีไม่ดีนะแทบไม่ได้อะไรเลยเช่นขอทานยิ่งขอนานๆน่าจะมียิ่งขึ้นนะแทบไม่ได้ทำอะไรเที่ยวขออย่างเดียวน่าจะมีเยอะมีมากเปล่า ยิ่งไม่มีเนี่ยนะยิ่งขอยิ่งหมดเป็นต้นเนี่ยเพราะอะไรคนที่ไม่โลภมีแต่น้อมไปเพื่อจะให้ จะได้อะไรทุกอย่างอย่างที่ตัวเองต้องการ ได้เรียกว่าได้ความชอบใจได้ความต้องการเรียกว่าต้องการโภคะก็ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ได้มากมาอย่างที่ตัวเองต้องการเป็นที่ยอมรับของกษัตริย์มหาศาล บางคนเนี่ยนะมีทรัพย์มากถึงขนาดว่ากษัตริย์ต้องยอมรับอย่างพระโพธิสัตว์เนี่ยหลายชาติพระองค์ไม่ได้เป็นกษัตริย์แต่กษัตริย์ต้องยอม กษัตริย์นับถือท่านเป็นอาจารย์นะบางชาติไม่ใช่ กษัตริย์องค์เดียวอย่างเป็นมหาโควินเนี่ยนะมีกษัตริย์เป็นลูกศิษย์เนี่ย6 องค์ นะบางชาติมีกษัตริย์เป็นลูกศิษย์เนี่ยเป็นหมื่นองค์เนี่ยนะพันไม่ได้เป็นกษัตริย์แต่ดูแลกษัตริย์เนี่ยนะเรียกว่า กษัตริย์เนี่ยรับใช้เนี่ยนะเพราะอะไรเพราะผลของบุญเนี่ยผลของอนาภิชาผลแห่งความไม่โลภ ก็เลยเป็นผู้ที่มีข้าศึกครอบงำไม่ได้นะ คือคนที่โลภมากเนี่ยนะก็เหมือนกับปลาเนี่ยนะปลาบางตัวเนี่ยมันตายเพราะติดเหยื่อ ฉันใดผู้ที่ไม่โลภก็เหมือนกันเนี่ยนะอย่างบางคนเนี่ยที่ไปตายตามที่ต่างๆก็เพราะผลแห่งความโลภแท้ๆเพราะ ข้าศึกเลยครอบงำไม่ได้คนที่บางทีก็เพราะเหยื่อเล็กๆน้อยๆนั่นแหละข้าศึกเลยครอบงำแต่คนที่ไม่โลภเนี่ยยากที่ข้าศึกจะครอบงำได้แล้วก็เขาอ่อยเหยื่อยังไงมาก็ไม่ติดเบ็ดง่ายๆก็เพราะมีใจไม่โลภคนที่เดือดร้อนก็เพราะความโลภแท้ๆเนี่ยนะเลยมานอนเลียแผลกันอย่างนั้น ไม่ถึงความเป็นผู้มีอินทรีย์พิกลพิการเนี่ยนะเขาบอกว่าคนโลภมากเนี่ยตามันมืดว่างั้น ก็เลยทำให้ตาไม่พิการหูไม่พิการไม่พิการตาไม่พิการหู หาบุคคลที่เปรียบเทียบได้ยากว่างั้นหาคนเสมอเหมือนได้ยากเพราะผลของมุ่งกำจัดความโลภเนี่ยก็คือเห็นโทษของความโลภโลภมากนึกว่าจะดีใช่ไหมอย่างที่เขาว่าโลภมาก ลาภหายยิ่งโลภยิ่งไม่ได้ยิ่งโลภยิ่งอดเนี่ยนะ ต่อไปเพราะไม่พยาบาทเพราะไม่พยาบาทไม่โกรธเนี่ยนะจึงดูเป็นผู้ที่น่ารักเรียกว่าถ้าคนเนี่ยนะถ้านั่งเมื่อไหร่กันหน้าหงิกหน้างอหน้าเบี้ยวเป็นต้นเนี่ยนะ ลืมตาเมื่อไหร่ก็แหมหางตาเนี่ยยังจะฆ่ากันทิ้งยังไงก็ถ้าอย่างนี้ก็ เพราะถ้าหากว่าเจริญอพยาบาทไม่พยาบาทก็ดูเป็นผู้ที่น่ารักเป็นที่น่ายกย่องของสัตว์ทั้งหลายทำให้สัตว์ทั้งหลายเลื่อมใสไม่ยากเขาจะนับถือเขาจะเคารพเขาจะเลื่อมใสไม่ยากเพราะเป็นผู้พอใจยิ่งในประโยชน์ของผู้อื่น เพราะผู้ที่อพยาบาทเนี่ยน้อมว่าทำไฉนสัตว์อื่นเขาจะได้รับประโยชน์คนอื่นเขาจะเจริญด้วยประโยชน์ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นอพยาบาทหรือเมตตาในที่นี้ มุ่งน้อมนำประโยชน์เข้าไปให้ อันหนึ่ง เป็นผู้มีสภาวะไม่เศร้าหมองเพราะอยู่ด้วยเมตตาเนี่ยนะจิตใจไม่ขุ่นมัวไม่กรุ่นไม่ป่วยทางความคิดว่างั้นแต่สุขภาพจิตดีเยี่ยม เวลาที่เราโกรธเนี่ยเห็นชัดเลยนะสุขภาพจิตอักเสบเนี่ยนะใจมันอักเสบทุกทีมันคิดอะไรก็คิดไม่ออกนะเรียกว่าป่วยทางความคิดสังเกตดูนะมีเรื่องไม่สบายใจขึ้นมาเนี่ยโอ้มันอักเสบทางความคิดคิดอะไรก็ไม่ออกป่วยไปหมดพระไตรปิฎกก็ไม่น่าอ่านเนี่ยมันอักเสบทางความคิดเรียบร้อยแล้วเหมือนตาอักเสบไม่อยากเห็นภาพฉันใดใจถ้ามันอักเสบด้วยโทสะเนี่ยมันก็ฉันนั้นเนี่ยนะเดือดร้อนเนาะไม่ดี ก็พันแต่ถ้าอยู่ด้วยเมตตาก็เป็นผู้ที่มีอานุภาพมากเนี่ยนะคือคนที่มีใจประกอบด้วยเมตตาเนี่ยนะพูดน้อยแต่ได้ประโยชน์มากผู้ที่มีโทสะมากพูดมากแต่ได้ประโยชน์น้อย ต่อไปเพราะเป็นผู้ไม่เห็นผิดจึงย่อมได้ความย่อมได้สหายดี คือคนเป็นคือคนเนี่ยนะมันเห็นยังไงมันก็ได้พวกแบบนั้นนะถ้าใครมีมิจฉาทิฏฐิมันก็จะมีพวกที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเรียกว่าคนเนี่ยมันเขาบอกว่า เกี่ยวข้องกันเสมอกันด้วยธาตุ เสมอกันด้วยศีลกับทิฏฐิ มันความเห็นแบบไหนในที่สุดนะมันจะไปรวมตัวกันไม่ต้องแปลกใจหรอกถ้ามีการรวมหมู่รวมเหล่ารวมพรรครวมพวกมันสมควรแก่ความเห็นทีนี้ถ้าใครมีความเห็นผิดไอ้พวกเห็นผิดมันจะไปรวมกัน ถ้าใครมีความเห็นถูกพวกเห็นถูกมันจะรวมกันเพราะสัตว์ทั้งหลายมีธาตุใกล้กันนี้พระโพธิสัตว์เป็นผู้ไม่เห็นผิดจึงได้แต่ เพื่อนดีก็เพื่อเพื่อนที่ไม่เป็นผู้ที่มีความเห็นผิดเพราะคนที่ไม่เห็นผิดมีหรือจะคบคนที่เห็นผิดคนที่เป็นคนดีมีหรือจะยอมคบคนเลวฉันใดพระโพธิสัตว์ไม่เห็นผิดจึงได้มิตรสหายดีแล้วท่านคบใครคบพระพุทธเจ้าคบพระปัจเจกพุทธเจ้าคบพระพุทธสาวกคบบัณฑิตทั้งหลายเพราะใจของท่านน้อมไปอย่างนั้นเพราะความที่ท่านเป็นบัณฑิตท่านก็เลยเลือกคบบัณฑิตนี้บัณฑิตเขาดูกันที่ปัญญาเนี่ยนะพันผู้ที่เป็นบัณฑิตก็คือคบคนที่มีปัญญาด้วยกัน ทีนี้เนื่องจากท่านรู้บุญรู้บาปรู้ดีรู้ชั่ว รู้โทษ อะไรเป็นโทษอะไรไม่มีโทษเป็นต้นเนี่ยนะ ถึงใครมาฆ่าให้ท่านทำชั่วท่านก็ทำไม่ได้ถึงเอาดาบมาตัดหัวก็ไม่ยอมทำความชั่ว ขณะเดียวกันก็พวกไม่เป็นพวกตื่นตูมมงคลตื่นข่าวแปลว่าพวกตื่นตูมเขาบอกโอ้โหเห็นอันนี้ดีนะก็ไปเที่ยวดูกันเนี่ยนะไปลอดท้องโน่นลอดท้องช้างท้องม้าไปลอดโน่นลอดนี่เขาว่าดีพวกนี้เรียกมงคลตื่นตูมเนี่ยนะก็ตื่นตูมไปเรื่อยเขาว่าอะไรดีก็ทำไปหมดสะเดาะเคราะห์สะเดาะกลอนอะไรก็ทำไปทุกสารพัดอย่างเสร็จแล้วก็ดีจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ที่แน่ๆก็ใจนี่มันตื่นเต้นกันละ ก็ไม่เป็นคนลักษณะแบบนั้นเพราะมีความเห็นที่มีกรรมเป็นของของตนจะเจริญจะเสื่อมก็อยู่ด้วยกรรมแต่ทีนี้กรรมในอดีตจะให้ผลหรือไม่ให้ผลเนี่ยอยู่อะไรกาลคติอุปธิและปโยคะเนี่ยนะเพราะฉะนั้นอาศัยกาลคติอุปธิปโยคะก็เลยทำให้อกุศลกรรมก็ไม่มีโอกาสให้ผลเนี่ยนะมันก็เรียกว่ารู้จัดแจงประโยชน์ได้อย่างดี ขณะเดียวกันความที่ท่านมีปัญญาดีมีกรรมสกตาดีเนี่ยนะ จึงเป็นผู้ที่มีปัญญาประกอบกับศรัทธาเป็น คุณธรรมที่เป็นรากมั่นแห่งพระสัทธรรม กรรมสกตาและศรัทธานั่นแหละเป็นรากที่ตั้งมั่นในพระสัทธรรมถ้าไม่มีศรัทธาไม่มีกรรมสกตาศรัทธาไม่เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าคุณธรรมทั้งหลายจะมีไหมแต่นี่ไม่ท่านมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าท่านเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ท่านจึงไม่ยินดีในลัทธิมิจฉาทิฏฐิเหมือนพญาหงส์ไม่ยินดีในขยะฉะนั้น เพราะพันหงส์ไม่ใช่กาไม่ใช่อีกาอีแร้งถ้าอีกาอีแร้งก็ชอบยินดีในที่ปฏิกูล แต่ว่าพญาหงส์ยินดีในน้ำสะอาดพระโพธิสัตว์ใจของท่านก็เป็นอย่างนั้นท่านมีศรัทธาท่านมีกรรมสกตาศรัทธา ท่านจึงเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเลื่อมใสใน พระตถาคตเป็นผู้ฉลาดในการกำหนดรู้ลักษณะสาม กำหนดลักษณะสามกำหนดอนิจจลักษณะมันไม่เที่ยงอย่างไรมันเป็นทุกข์อย่างไรเป็นอนัตตาอย่างไรเนี่ยนะรู้ในลักษณะสามเป็นผู้ได้อนาวรณญาณเป็นที่สุดเพราะสั่งสมแต่ความรู้สั่งสมแต่สติปัญญาสั่งสมแต่แสงสว่างแห่งปัญญาในที่สุดก็มีปัญญาไม่มีอะไรขวางกั้นเนี่ยนะรอบรู้โดยไม่มีอะไรที่จะปกปิดได้ ถ้าหากว่ายังไม่บรรลุสัมโพธิญาณถ้ายังไม่บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าล่ะ จะเป็นผู้โดดเด่นในหมู่สัตว์นั้นเพียงนั้นเมื่อวานก่อนไปอ่าน วิทูลบัณฑิตโอ้ไพเราะมากเนี่ยนะมีปัญญามากจริงๆเนี่ยนะมีปัญญามากเนี่ยนะเรามโหสถบัณฑิตก็มีปัญญามากแก้ปัญหาไม่ให้มีสงครามได้ทั้งหมดเนี่ยนะวิทูลบัณฑิตนี่ก็เก่งมากนะมีปัญญาสอนอรรถสอนธรรมแก่พระราชาตั้ง101หัวเมืองเป็นมโหสถก็เขาจะมีสงครามก็แก้ปัญหาไม่ให้มีสงครามได้นะเรียกว่าฉลาดแก้ปัญหาทั้งที่บ้านเมืองมันจะลุกเป็นไฟหมดแต่ก็แก้ปัญหาให้สงบระงับดับไฟสงครามได้หมดอ่ะอันนั้นก็เป็นผลของปัญญาฉะนั้นผลของปัญญาเนี่ยแก้ปัญหาทำให้ไม่มีการฆ่าการลักเป็นต้นเนี่ยนะ ถ้าหากว่ายังไม่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็จะเป็นผู้โดดเด่นที่สุดในหมู่สัตว์ทั้งปวง แล้วก็เป็นผู้ที่มีสมบัติเนี่ยนะสมบัติมากมายทั้งโภคสมบัติและอริยทรัพย์เป็นต้น พึงยังการนับถืออย่างมากให้เกิดขึ้นว่า ศีลนี้เป็นที่ตั้งแห่งสรรพสมบัติ อันนี้นี่เรายังพูดในหัวข้อว่าอะไร จารีตศีลเนี่ยนะว่าศีลการงดเว้นจากความชั่วเป็นที่ตั้งแห่งสมบัติทั้งปวงเป็นแดนเกิดแห่งพระพุทธคุณทั้งปวง ถ้าศีลไม่ดีเนี่ยนะพระพุทธเจ้าจะบัญญัติเรื่องศีลได้อย่างไร เนื่องจากพระองค์เป็นผู้มีศีลอย่างดีเยี่ยมพระองค์จึงบัญญัติพระวินัยทั้งหลายออกมาได้บัญญัติคุณธรรมคือศีลมาได้เพราะฉะนั้นศีลเนี่ยจึงเป็นแดนเกิดแห่งพระพุทธคุณทั้งหมดศีลเป็นเบื้องต้นแห่งพระพุทธคุณ ศีลท่านบอกว่าเป็นเบื้องต้นของพุทธการกธรรม แปลว่าศีลเป็นเบื้องต้นของบารมีศีลเป็นความประพฤติของบารมีศีลนำหน้าบารมีศีลเป็นบัพประมุขของบารมีเป็นประมุขของพุทธการกธรรมคือบารมีทั้งหลาย พึงเป็นผู้ไม่ประมาทในการสำรวมกายและสำรวมวาจาฝึกตาไม่ให้ดูในสิ่งที่เป็นบาปหูไม่ให้ฟังในเสียงที่สิ่งที่ก่อให้เกิดบาปเป็นต้นเนี่ยนะจึงมีอาชีพที่บริสุทธิ์พิจารณาปัจจัยด้วยกำลังแห่งสติสัมปชัญญะรอบรู้ในลาภสักการะและความสรรเสริญเห็นเลยว่าลาภสักการะสรรเสริญเหมือนกับศัตรูผู้อยู่ต่อหน้าเนี่ยนะมองเห็นว่าลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเนี่ยเหมือนกับศัตรูต่อหน้า ท่านเห็น คุณของศีลทำศีลเนี่ยให้เป็นมิตรให้มิตรคือศีลจึงสมบูรณ์ด้วยศีลเคารพอยู่ในศีลดำรงมั่นอยู่ในคุณธรรมคือศีลรักษาศีลเหมือนกิกิวะอันดังอันดะนี่แปลว่าไข่กิกีวะก็คือ นกอะไร กิกีวะ นกต้อยตีวิตเนี่ยนะมันร้องกิกีวะคล้ายๆแบบนี้แหละกิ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 อะไรเนี่ยนะมันร้องคล้ายๆแบบนี้จริงนกชนิดนี้มัน รักไข่มากเนี่ยนะหวงไข่ ฉันใดเพึงรักษาศีลฉะนั้นเขาบอกว่าศีลเนี่ยมันอยู่ที่ไหนก็คือรักกุศลเจตนาตัวเองหวงแหนทนุถนอมกุศลเจตนาตัวเองมากว่ากุศลเจตนากุศลศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณจริงๆเลยนะเขามองเห็นว่าศีลเนี่ยเป็นทรัพย์มองเห็นว่าศีลเนี่ยเป็นอริยทรัพย์ศีลเนี่ยเป็นเหตุให้มีโภคทรัพย์ ศีลเนี่ยเป็นเหตุให้มีอริยทรัพย์เป็นต้นมันก็เลยปกปักรักษาทนุถนอมหวงแหนคุณธรรมคือศีลเหมือนกับนกต้อยตีวิตนกต้อยตีวิตรักษาฟองไข่ จามรีรักษาขนหาง บุรุษผู้มีตาข้างเดียวถนอมดวงตาข้างเดียว แม่ที่มีบุตรคนเดียวก็ทนุถนอมบุตรคนเดียวฉะนั้นเนี่ยนะมันก็รักษาหวงแหนทนุถนอมในกุศลศีลทนุถนอมปกปักรักษาในกุศลเจตนาเนี่ยนะว่าเจตนาที่เว้นจากความชั่ว เว้นจากเจตนาที่คิดจะเอาชีวิตของผู้อื่นเว้นจากเจตนาที่จะเอาทรัพย์ของผู้อื่นเว้นจากเจตนาที่จะประพฤติในสิ่งที่ไม่สมควรนะไม่ประพฤติผิดในบุตรและภริยาของผู้อื่นรักษาเจตนาที่จะดำรงมั่นอยู่ในคำสัตย์คำจริงเจตนาเว้นจากการดื่มสุราเหมือนกับเรียกว่ารักษาเจตนาบอกว่าจะไม่ดื่มยาพิษฉะนั้นเนี่ยนะก็ปกปักรักษาเว้นจากบาปทุกโทษที่ล่วงละเมิดมาทางกายวาจาฉันนั้นเนี่ยนะอันนี้เรียกว่าวารีตที่เว้นจากความชั่วทั้งกายและวาจา ส่วนจารีตก็เป็นพรุ่งนี้กันแล้วกัน วันนี้ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ประสบเพิ่มพูนในทานกุศลศีลกุศลตามรอยของพระโพธิสัตว์ทุกท่านนะก็ในที่สุดก็ตรัสรู้ธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะผลแห่งการบำเพ็ญบารมีแล้วฉันนั้น